สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ช่องนะครับ คนเมืองยศนะครับ ก็วันนี้ก็มีพระนะครับ อ่า เข้ามาแบ่งปันนะครับ นะครับ ก็ <coughs> อันนี้ที่ผมจัดเรียงไว้ก็คือ ก็ได้เข้ามานานแล้วนะครับ ก็ มีมากมายหลายรายการสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะมาเสนอ เป็นของ เสมาหลวงปู่ทิมนะครับ
เป็นการพยากรณ์
แล้วก็พระที่ได้เข้ามาใหม่อีก สาม สี่ ห้า รายการ นะครับ ก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับ มาเริ่มกันที่อันแรกแล้วกัน
ที่ผ่านมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ สี่สิบจุดเจ็ด องศา
อันนี้เป็นอะไรลมดำ
วันที่ร้อนที่สุดในรอบ หกสิบ ปี ยังคงเป็นตัวเลขที่ สี่สิบสี่จุดเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ ที่อำเภอ
นะครับ นี่
ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็คือเป็นแค่ค่าดัชนีเฉลี่ย
นะครับ เป็นสีมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับ
เข้าใจผิดกันไปนะครับร้อนแต่ยังไม่
นะครับ โค้ดตอกชัดเจนนะครับ
ความรู้สึก
จะไปกันไวๆจะให้ดูหลายรายการ เดี๋ยวจะเทียบตัวตัดให้ดูนะ
ทุกวันนี้พาไปฟังเสียงสะท้อนของชาวบ้านที่เกาะสมุยนะครับทั้งชาวบ้านทั้งผู้ประกอบการเลย
นะครับ สองพันห้าร้อยสิบแปด
มานานกว่าสี่เดือนแล้วนะครับ
หนาๆเลยนะครับ
เมื่อไหร่จะมีน้ำ
แปดรอบปู่ทิม
ที่ผ่านมาน้ำกินน้ำใช้
นะครับ อันนี้รายการแรก นะ
ชาวบ้านและผู้ประกอบการโรงแรมร้านค้าร้านอาหารในพื้นที่ตำบลบ่อผุดอำเภอ
เผื่อพี่ท่านใดนะครับสนใจนะมีมุมออก
อย่างหนักนะครับเนื่องจากการประปาส่วนภูมิภาค
ก็ห่อไว้อย่างดีเลย อันนี้เป็นนวะ ลงยา
พอต่อผู้ใช้น้ำเป็นแบบนี้มานานกว่าสี่เดือนแล้ว
นะครับ
พอน้ำมา
นี่ต่อโค้ดตรงนี้ด้วย
ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตและภาคการท่องเที่ยวเป็นวง
ทอทหาร
ทางชาวบ้านและผู้ประกอบการโรงแรมต้องซื้อน้ำมาใช้ราคาเที่ยวละ สองร้อยห้าสิบบาท ตกเดือนหนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง
ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยนะครับ
ครั้งนี้เนี่ยปัญหาน้ำประปาไม่ไหลถือว่าหนักที่สุดแล้วไปฟังเสียงครับ
เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ตัวตัด
แล้วก็ต้องซื้อน้ำตลอดแทบทุกวันหมายถึงกิจการ
นะครับ เหมือนกันเลย
แต่ตอนนี้ซื้อน้ำเดือนละประมาณหมื่นสอง คือประปาเนี่ยคือ เอ่อสมัยก่อนเนี่ยไหลแต่ว่าประมาณสี่ถึงห้าเดือนแล้วไม่ไหลเลย อาจจะแบบอาทิตย์หนึ่งไหลวันนึงอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เพียงพอค่ะแล้วก็คนในหมู่บ้านเนี่ยคือเป็นลูกหลานเดือดร้อนเป็นหลัก
อ้าว ต่อไป
ประปาส่วนภูมิภาคสาขาเกาะสมุยบอกว่า
ข้างบนนี้ใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับ หลวงพ่อแดงนะครับ หลวงปู่ศรีก็มีนะครับ
งบประมาณ
เป็นเหรียญอายุยืนนะครับ เก็บไว้นานแล้วครับ
จะแก้ปัญหาเฉพาะ
เหรียญนี้
ติดตั้งปั๊มน้ำเพิ่มแรงดันให้ ส่วนปัญหาน้ำประปาเค็มเนื่องจาก
นะครับโคตรตอกชัดเจน
ที่ระบบแหล่งน้ำจืด
ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ
ประตูระบายน้ำของเทศบาลนคร
อันนี้หลวงพ่อกลวย เหรียญจตุรพิธพรชัย
แก้ไขปัญหานะคะ
ปลุกเสกนะครับ หลากหลายคณาจารย์นะครับเป็นเหรียญที่แบบว่า
เรื่องนี้เป็นความเดือดร้อน
สุดยอดครับพิธี
เป็นสิ่งที่ควรจะมีนะคะเป็นสิ่งพื้นฐานที่ต้องใช้
นะ
อยากให้หน่วยงานที่
หลวงปู่ทวดนะครับนี่เตารีดหลวงปู่ทวด
ว่าตอนนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนแล้วตรงนี้สมุยเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับใครที่มีเรื่องร้องเรียนในความเดือดร้อนอะไรที่คุณอยากให้เราเป็นกระบอกเสียงให้โมโนบรรเทาทุกข์พร้อมที่จะ
เยอะอยู่นะครับ
แบ่งเบาความเดือดร้อนให้กับทุกคนสามารถที่จะ
นี่พ่อหลุนนะครับห่วงเชื่อม
ข่าวโมโนนิวส์ข่าวโมโนที่ปรากฏบนหน้าจอ
พ่อหลุนพ่อหลุนหายากนะครับ คมๆเลยนะครับ
ไม่มีน้ำนะครับส่วนที่กระบี่มีปัญหา
ข้างเรื่อยก่อนแล้วก็ค่อยไปปั๊มกระบอก
รถตู้รถโดยสารแย่งนักท่องเที่ยวต่าง
คมมากนะครับเหรียญนี้
มันวุ่นไปหมดสร้างความตกอกตกใจกับคนที่เขามาเที่ยว
อันนี้หลวงพ่อแก้ว
ลงพื้นที่
วัด มาลัยอันนี้เป็นบล็อกวัง น่าจะเป็นรุ่นหลังๆมาแล้วนะครับไม่ใช่ห่วงเชื่อมเป็นบล็อกวังนะครับเป็น ไม่ใช่บล็อกวัดบล็อกวัดแต่อีกหน้าอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ฮะเก่าๆคมๆเลยนะ เผื่อท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับ
คลิปภาพการทะเลาะวิวาทแย่งผู้โดยสารของผู้ประกอบการรถโดยสาร
อ่าอันนี้เป็นเนื้อ
นานาชาติกระบี่นะครับสร้างความ
ทองแดง
คนที่พบเห็นโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติ
แสงเยอะเกินไปไหมเอ่ย
โดยมีข้อมูลว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเกือบทุกวันเลยครับบางครั้งถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันเลยก็มี
นี่โคตรต่อชัดเจน
ไม่ดีต่อจังหวัดกระบี่รวมถึงประเทศไทย
ตำหนิเช็คแล้วมีทุกที่ทุกอย่าง
แบบนี้หรือล่าสุดเจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดกระบี่และตำรวจภูธรเหนือคลองก็เลยร่วมกันดำเนินการตั้งจุดตรวจรถยนต์ที่เข้าออกสนามบินและไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับเดินหน้าปราบปรามผู้กระทำความผิดกฎหมายในเขตพื้นที่ควบคุมของสนามบินกระบี่
ต่อไปเป็น
การแก้ไขปัญหาดังกล่าว ขณะที่
ตัวนี้น่าจะเป็นลงยาเนื้อปากกาลงยาหรือเปล่า
คนขับเช่นรถลิมูซีนหรือว่ารถชัตเทิลบัสเพราะว่าสัญญาเก่าสิ้นสุดไปแล้วนะครับทำให้ช่วงนี้
จะไปเร็วๆนะไม่ได้อัดมานาน อันนี้มีกล่องนะครับมีกล่องวิธีระลึกมีกล่องให้
ย้ำนะครับว่า
อัปปากกานะครับ
สัญญาสิ้นสุดไปแล้วเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์มาเรียกร้องเงื่อนไขอ้างกฎหมายใดๆว่า จะมีสิทธิ์ในการเข้าไปรับ
หนา
ตอนนี้คืออยู่ในช่วงการผ่อนปรนรอกัน
ๆเดี๋ยวจะเทียบตัวตัดให้ดู
ให้มี
นะครับนี่
รายใหม่
ก็สีแล้ว ต่อไปเป็น นี้นวะไหม
อย่างเช่นที่ตรังคุณผู้ชมล่าสุดมี
อ๋ออัปปาก้า นะครับตัวตอกชัดเจนนะ โค้ดตอก นะครับรอยแตกรอยอะไร
สวยงามออกจากวัดควนขัน
ทอทหาร
สายตรังพัทลุงค่ะเพื่อให้ผู้ที่เดินทางผ่านไปผ่านมาได้เข้าร่วมมาสักการะบูชาเรือพระ
นะครับคมๆเลยครับ
ต้มจากเรือพระ
อัปปาก้าแข็งนะตอกจนเหรียญจะแตกเลย
ไปรับประทานกัน
นะครับนี่ จิกตำหนิแหลมลงแหลมแหลม
โดยในช่วงเย็นวันนี้
ต่อไป
จากวัดต่างๆในจังหวัดตรังรวมทั้งวัดควนขันจะร่วมกัน
อันนี้ผิวไฟแป๊ดๆเลย สวยงาม
จากนั้นก็จะมีการทำการ
ไม่รู้เล่นหากันอยู่เท่าไหร่หลักหมื่นไหม
กับการชักเขย่อเพื่อนำ
นี่ครับโค้ดตอก
วัดในหมู่บ้านของตนต่อไปนะคะเรียกได้ว่าบรรยากาศในปีนี้
ผิวไฟยังสวยๆอยู่เลยนะครับ มาดูตัวตัด ว่าเหมือนกันไหม
หัวหินกันบ้างครับอีกไม่กี่วันจะถึงสงกรานต์แล้วใช่ไหมหลายพื้นที่ก็จะเตรียมสถานที่
ห้าหกเหรียญเนี่ยมันจะเหมือนกันไหม
นี่ก็เป็นแลนด์มาร์คหนึ่งของประเทศไทยที่ประจวบคีรีขันธ์
อันนี้เหรียญก็มาจากคนละที่คนละทางนะครับ
น้องเอ็นดูนี่ที่เห็นคือน้องเอ็นดูนะครับ
นี่
เลยพร้อมกับของ
เหมือนกัน
หลากหลายสีสัน มี
อ่าอีกสักเหรียญ
กระต่ายยักษ์มีลูกน้อยด้วย
อืม
มีกระต่ายยักษ์แล้วก็มีโคมไฟหลากสีสัน
นะครับ
แบบนี้นะครับติดตั้งไว้ริมถนน
ทุกทาง
และถนนดำเนิน
เดี๋ยว ทางหนึ่งก่อน
อินแล้วก็แลนด์มาร์คแห่งใหม่ให้นักท่องเที่ยวสามารถไปถ่ายรูปกันได้นะครับ ขณะที่สงกรานต์ที่หัวหินนี่มีหลากหลาย
นะครับ
ให้ร่วมสนุกทั้งการละเล่นพื้นบ้านผีพุ่งใต้ผีอึ่งอ่างแม่ช่วงไปก่อพระเจดีย์ทรายบนชายหาดหรือเป็นซอฟต์พาวเวอร์หัวหินครับครับ
อ่า
จะหาชมได้เฉพาะสงกรานต์เท่านั้นด้วยนะ
ทุกเหรียญนะครับเหมือนกันนะครับตัวตัด
ว่าแค่สองเดือนที่ประจวบคีรีขันธ์
นะครับ พี่ๆก็พิจารณาเอา
กว่า เจ็ดพันสี่ร้อย
นะครับนะ เหมือนกัน
สำหรับผู้ประกอบการนะคะและพี่น้อง
เปี้ยๆเดี้ยๆหนาๆอย่างนี้เลยนะครับเหรียญ
มีอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะที่
สำหรับเสมาหลวงปู่ทิม ก็เหลืออยู่แค่นี้แล้วนะครับ นะครับอันนี้เป็นลงยานี่มีกล่องให้ <coughs> ปากกา ทองแดงผิวไฟ นวะลงยา อันนี้ก็น่าจะเป็นทองแดงรมดำ ครับก็สนใจก็ ทักเข้ามาสอบถามราคาได้นะครับ <coughs> แบ่งปันให้ราคาเบาแล้วก็ได้เหรียญอันนี้มา อีกหนึ่งเหรียญเป็น หลวงพ่อเกษมเขมโกเป็นทบมทบเจ็ด นะครับมทบเจ็ด มีขี้ขี้ไข่เหรียญอยู่เลย
ชัดเจนเลยนี่มีแค่แท่นวางนะคะรูปปั้นพวกผู้ค้าหายไปแล้วจึงแจ้งตำรวจสภ.ท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช
เรียบร้อยไม่ใช่เหรียญถอดนะครับหูเหรียญเรียบร้อยดี
ด้วยนะคะบอกว่าขอให้เจอพวกผู้ค้าจ ศักดิ์สิทธิ์ที่มีอายุนับหนึ่งร้อยปี
นี่ครับตัวหนังสือคมๆ ไม่ใช่เหรียญถอดนะครับ นะครับ
บอกว่ามีชายรายหนึ่งค่ะได้นำรูปปั้นโบราณมาขาย
แล้วก็ มีอะไรอ่ะ อันนี้หลวงพ่อ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมจึงก็มีการตรวจสอบ
เอ่อ
หายไปข้อมูลดีมาก
หลวงพ่อเอีย
นี้ก็มีการแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยค่ะ
อยู่ในเลี่ยมอยู่เลย
ปิดท้ายที่ฟิลิปปินส์นะครับมีกลุ่มนักศึกษาชายรวมตัวกันแก้ผ้า
อันนี้เป็นเหรียญอะไร
ไม่อยากให้มีการจัดกิจกรรมรับน้องนะครับ กว่า เจ็ดสิบ คนนะครับรวมตัว
โค้ดตอกนะครับเส้นผม
มะนิลาใส่หน้ากาก
สวย อันนี้ก็ยังไม่ได้ส่องเท่าไหร่เลยได้มา
ยกเลิกกิจกรรมรับน้องหลังมีนักศึกษาอายุ ยี่สิบสี่ ปีไปรับ
โอ้โหริมฝีปาก คมๆเลยนะครับ จมูกโดน
เหตุได้โทษแล้วนะครับ
มานิดเดียวตั้งแต่โรงงานนั่นแหละ
สี่ จริงๆฟิลิปปินส์มีกฎหมายห้ามรับน้องมาเกือบ สามสิบ ปีแล้วแต่ว่าหลายๆมหาวิทยาลัยก็ยัง
ก็จะมี หลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง ปืนไขว้เก่าๆมาก อันนี้เขาเขาเลี่ยมมาแบบว่าเปิดเปิดหน้ามาเลย อาจจะสึกๆไปนิดนึงนะครับ นะครับหลวงพ่อแช่ม ข้างหลังเป็นยันอะไรยันลาหูอย่างนี้เหรอ นะครับคม ต้องตั้งอยู่ เขาเลี่ยมมันอย่างนี้เลย นะครับก็ หลวงปู่ทิม เจริญพรบน อยู่ในเลี่ยม ต่อโค้ดกรรมการต่อเลขเก้า นะครับ อันนี้ก็ อะไรแปดรอบ เป็นเหรียญนาคปก เหรียญนี้ก็ยังไม่ได้ส่องเหมือนกันนะ สวยครับหนาดี โคตรตอกชัดเจน นะครับหูห่วง หนาๆเลย จะไปแบบเร็วๆเลย หูห่วงเรียบร้อยดีนะครับไม่ได้ถอดไม่ได้อะไร อ่าตัวตัดเป็น ปีสองพันห้าร้อยอยู่แล้วตัวตัดแบบ เขาเรียกอะไรตัดฉีกเหรอ สวยครับเหรียญนี้ อย่าเอามาเยอะมัน อันนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรก นี่ครับ ดูโค้ดก็รู้โค้ดตอกคล้ายๆเหมือนรูปดอกจันลงไป นี่ มีรอยจานด้วยนะครับ ดำๆอยู่ในเลี่ยมเลย จะมีปัญหาเรื่องแสงไฟหน่อยของผม อยู่ในเลี่ยมนะนี่ไม่ได้แกะออก นะครับก็ <coughs> อันนี้อะไรหลวงพ่อคูณ ม่วงๆเลยตัวนี้เหรียญนี้นะครับม่วงๆเลย ต่อโค้ดนี่โค้ดต่อชัดเจนนะลึกๆลงไปเลย นี่มีรอยแตก พิมพ์แตกอะไรนะ แตกๆเงี้ยงๆตรงปลายๆนี่สองด้วยตรงนี้ก็สองฝั่งนี้ ที่เขาบอกตำหนิเอาเลยเก่าๆเลยนะครับ เก่าๆใหม่ๆหมายความว่า ใหม่แต่ว่าเก่าเก็บ อยู่ในเลี่ยมนะผมแกะออกมาส่อง นี่ครับยังม่วงๆนะครับไม่มีรอยถอดนะครับ เหรียญก็ตามตำรา มีรอยจาน นะครับออกม่วงๆเลยนะครับเหรียญ แล้วก็หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดดูเหรียญเปิดโลก ส่องแล้วเหรียญนี้ผ่านนะครับตำหนิมีทุกที่มีทุกอย่าง นะครับใครมีมุมออก นี่รอยแตกใต้นี้ ส่องเช็คแล้วนะครับ ผ่าน เป็นแอ่ง คมมากนะครับเหรียญนี้ มีรอยจานหลวงปู่ดูด้วยกลมๆกลมมุนๆม้วนๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยมีอยู่สามที่ แล้วก็ อันนี้เหรียญ สุพรรณ หลวงพ่อมุ้ยนะครับ เนี่ยเก่าๆหูห่วงอาจจะมีรอยแตกๆนิดนึงนะครับ เก่าๆเดิมๆเลยนะครับ แท้ ปู่เอี่ยมให้ดูเฉยๆนะครับหลวงปู่เอี่ยม ได้มาจากนครสวรรค์ เอาแปรงมาขัดขัดขัดออก เป็นเหรียญข้างเลื่อย นะครับเป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับ ไม่ใช่ปั๊มนะครับเหรียญข้างเลื่อยนะครับ นี่ข้างเลื่อยนะครับไม่ใช่ตัวตัดนะครับข้างเลื่อยนะครับ หลวงพ่อตาบ <coughs> พ่อลุนหลวงพ่อแดง มือสั่นเขากินกาแฟ ไหลไอ้ที่ว่าบ่ายกนะมีนะครับมีนิดเดียว ไม่ได้ยกเยอะ บางเหรียญก็ไม่ได้ใช้ยกเยอะนะครับ ให้สังเกตดูที่นี่หูเหรียญ นี่ครับที่จุดสังเกตของผมก็คือ มันจะมีเส้นวิ่งผ่านตรงใต้หูเหรียญไปนี่ บางเหรียญก็มีบางเหรียญก็ไม่มีครับ นะครับก็คือ ยกขึ้นมาปุ๊บ ดูตรง อันนี้ฝั่งนี้มันจะมีเนื้อเกิน นี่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 ครับฝั่งนี้จะมีเนื้อเกิน นะครับเกือบทุกเหรียญ ที่ผมดูนะ ไปตรงนี้คมๆ ยันทะลุลงมา เนื้อเกินตรงนี้ทะลุลงมานะครับก็มีอยู่สองเหรียญ อันนี้ก็เหรียญหลวงปู่ศรี อันนี้อยู่ในกล่อง เพิ่งแกะออกมา อายุยืน หลวงพ่อคูณ นี่พระผมเอง เก่าๆนะครับรุ่นนี้ รับการแท้ นะครับพระผมเอง อันนี้กรมหลวง คมๆนะตัวตัดลงกระสาบ นะใครมีมุมออก แล้วก็ นี่ หลวงพ่อฉุย
เขาใจสลายเขาปิดประตูค้างคาและเลยที่หนีหายจากโลกภายนอก
ปั๊มข้างกระบอก
จนตัวฉัน
นะครับ
ที่เขาช่วยชีวิตไว้
แต่นี่น่าจะเป็นรุ่นรุ่นรุ่นสามแล้วแหละรุ่นสองรุ่นสามที่ว่าเขาทำขึ้นมา เป็นรุ่นแรกนะว่าเขาน่าจะทำขึ้นมาเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามอะไรประมาณนี้ครับก็คือ มีการทำขึ้นมาใหม่
เข้ามาในชีวิตดูลิตเติ้ลได้
เพราะว่า
เขาคือเด็กหนุ่ม
สังเกตจากไอ้ดอกจันนะครับก็คือมีการทำขึ้นมาใหม่
เป็นเพียงสมบัติ
นะครับ
หรือกีฬาเด็กคนนี้กลับคิดต่างออกไป
มีเนื้อเปิดไปตรงท้องนิดนึง ทำขึ้นมาใหม่มันจะคมกว่านะครับ ชัดเจนกว่า ก็ หลวงพ่อสุด อันนี้ไม่ทราบว่าเนื้อเงินไหมหรืออัปปาก้าเนี่ย คมมาก ก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับเหรียญนี้ นี่เม็ดตาคมมาก อ่าเป็นรางคู่ด้วย บล็อกนิยม ลูกศรคมๆชัดๆนะครับตัวหนังสือตั้งๆคมๆเลย นะครับถ้าถอดมันจะไม่คมขนาดนี้นะ นะก็ สนใจรายการไหนก็ทัก ก็ สอบถามกันได้นะครับ <coughs> อันนี้อะไร เอ่อ หลวงพ่อ พระครู พระครูวิทูล เอ่อ หลวงพ่ออะไรนะ อยู่ นคร อันนี้ก็เป็นเหรียญเก่าอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญหายาก พระครูวิทูลเอ่ออะไรนะ อืม เอ่อถ้าว่าพี่ๆท่านใดทราบก็น่าจะรู้ดีนะครับก็คือ จำชื่อไม่ได้อยู่วัด อะไรทาราม นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับใครสนใจรายการไหนก็ทักทาย เข้ามาได้นะครับก็สอบถามได้ หลวงพ่อตาบ แล้วก็เอ่อ เขาเรียกอะไรไม่ใช่กระไหลเงินเนี่ยชุบนิกเกิล หลวงพ่อตาบเสมารุ่นแรกวัดมะขามเรียง <coughs> คมมากนะครับเหรียญนี้ เพิ่งเคยเจอนี่แหละ เหรียญนี้ แล้วก็เหรียญนี้ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ผมคิดว่าสมบูรณ์มากตั้งแต่เคยเห็นมา ที่พี่น่าจะทราบนะ ข้างเลื่อยแล้วไปปั๊มกระบอก ปั๊มข้างกระบอกไปข้างข้างเลื่อยก่อนแล้วไปปั๊มก็คือเหมือนเขาจะเลื่อยเรื่อยๆตัดตัดตัดก่อนแล้วไปปั๊ม อ่า คมๆเลยนะ รอยแตกรอยอะไร รอยปิ้นขึ้นมานะครับ ถ้าคนดูรู้นี่แป๊บเดียวนะครับ อืม เห็นไหมครับ เลื่อยแล้วไปปั๊ม หลวงพ่ออะไร นะครับก็สำหรับ อันนี้ก็ เป็น หลวงปู่อะไรนะ เป็น เนื้อสมเด็จ เขาเรียกว่า เอ่อ อะไรนะ ใบ กีบบัวเล็กเหรอ เนื้อสมเด็จอย่างนี้เลย ไอ้ที่อย่างนี้ก็จำชื่อไม่ได้ เก่าครับ อันนี้ห้อยองค์นี้เหมือนห้อยสมเด็จเลยนะครับ เนื้อเนื้อหานี่สมเด็จเลย หลวงปู่อะไรนะปู่ไข่เหรอ ไม่ใช่ อันนี้ก็ หลวงปู่ดุล โคตรต่อชัดเจน หลวงปู่ดุลหลวงปู่ดุลนะครับทางสุรินทร์ นี่หนาๆคมๆสองพันร้อยยี่สิบเอ็ดโอเค ก็ สนใจรายการไหนก็ ทักทายกันเข้ามาได้ครับ อ๋ออ๋ออ๋อ ก็ยังเจ็บขายังไม่หายเหมือนเดิม มีได้มีได้ นะครับเป็นพระปิดตาของหลวงปู่ทิมมาด้วยนะครับพระปิดตา ยันห้า พระปิดตาผง พายกุมารนะครับของหลวงปู่ทิมนะครับฝังพลอย มาด้วยหนึ่งองค์ นะครับ แล้วก็หลวงปู่หมุน อยู่ไหนอ่ะ อันนี้เหมือนน่าจะเป็นกระไหลเงินเนื้อเงินที่ว่าเขาไปทำ สองเค มาก่อนแล้วเขาไปล้างนะครับเพราะว่ามันมีโค้ดตรงนี้หน้าเขาน่าจะไปทำ สองเค มาก่อนนะครับ ไปทำเป็นเหมือน สองเค มาก่อนแล้วก็ไปล้าง นะครับ เนี่ยสังเกตจากนะครับตรงหูเหรียญเนี่ยคมๆเลยไม่ได้มีรอยถอดรอยอะไรเลย ผมว่าค่อนข้างจะชัวร์เลยนะ เห็นไหมครับกระแสเหรียญนะครับ วิ่งออก ตามขอบนะครับตึง สวยมากครับเหรียญนี้ นะครับหลวงปู่หมุน เนี่ยเห็นไหมครับเหมือนเขาไปจุบจุบทำ สองเค มาก่อนเพราะว่า โค้ดตรงเนี้ย เหมือนโค้ด สองเค เลยอันนี้สิบเก้าเมตรนะครับสิบเก้าเมตร นิยมนะครับสิบเก้าเมตร นะโบหนา ตัวหนังสือคมๆตั้งๆเลย นะครับก็ อีกเยอะครับหลวงปู่ทวดก็มีอีกเยอะ หลวงพ่อเดิมผมก็มี ก็ อันนี้ก็คือแบบ ได้มาจากนครสวรรค์นะก็คือแบบเป็นสนิมแบบแดงเขอะเต็มเลยไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรด้วยนะผมก็มาล้างมาปัดปัดออก จนรู้ว่าเป็นหลวงพ่อเดิม นะครับไม่ได้ผ่านการใช้เลยอยู่ในตะกร้าหมาก คือสนิมแบบปุแบบจนไม่เห็นไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรเลยนะครับตอนแรกแต่ผมพอดูเขาโครงออกก็เลยเช่ามานะครับเก่าๆเลย นะครับ แต่อีกเหรียญนี้อันนี้ผมมีมานานแล้วอันนี้เป็นมันน่าจะเป็นตะกั่วรองพิมพ์นะตั้งแต่แรกๆเลยผมได้มา เอาไว้ดู เปรียบเทียบนะครับอันนี้ได้คนละบล็อกกันกับเมื่อกี้ นะครับตะกั่วนะครับอ่อนๆน่าจะเป็นตะกั่วรองพิมพ์แบบ นะครับคือแบบเก่ามากนะครับวอแหวนก็จะไม่เหมือนกันพิมพ์บล็อกแตก หลวงพ่อเดิม นะครับหายาก รูปไอ้ปั๊ม ลูกอะไรหล่อปั๊มก็มี หลวงพ่อเดิมได้มากับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับท่านท่านให้มา นี่ก็จะเป็น หลวงพ่อมุ้ยเหรอ เป็นเนื้อทองแดง อันนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกๆที่ว่าเป็นห่วงเชื่อมเห็นไหมครับไอตัวดอกดอกไม้ดอกจันตรงนี้มันจะไม่เหมือนกันกับไอตัวแรกตัวแรกมันจะใหญ่ๆ นะครับ เนี่ยปั๊มข้างกระบอก ข้างเรื่อยไปปั๊ม นะครับ ขอเป็นปิ่นต่างๆ นะครับพี่ๆก็พิจารณาเอานะครับ หลวงปู่ทวดก็มีนะ อันนี้รุ่นแรกเป็น ละแงะอาธิวาส เท แน่นอน เพราะท่านนิ่ม และประกันแท้ อันนี้ก็หลวงพ่อคูณ เก็บมานานมากๆแล้วนี่ ปีสามหกครับเหรียญผมเอง อืมตั้งแต่ ก่อนมาลงมาอยู่ใต้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจรายการไหนก็ นะสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ นี่เสมา หลวงปู่ทิม เอ่อหลวงพ่อเกษมนะครับ ราคายังไม่แรงน่าเก็บนะครับ มอเตอร์โบเจ็ด อ่าหลวงพ่อเอียเหรอ อ่าหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน เก่าๆอย่างนี้เลยเนื้อ ในเลี่ยมเก็บผิว อืม หลวงพ่อแช่ม อยู่ในเลี่ยมแบบเปิดผิวเปิดหน้าอย่างนี้นะ ด้านหลัง นี่เหรียญนี้สวยมาก ปูทิมนะสวยมากนะผิวไฟอย่างนี้หลายหมื่นนะ ใครมีมุมออกก็ นะครับทักกันเข้ามาได้นะ ผมไม่รู้จะไปออกไหน นะครับ ก็เสมาหลวงปู่ทิมผมก็มีอยู่หนึ่งสองสาม อยู่หกเจ็ดเหรียญ นะครับดำๆคมๆอย่างนี้แหละ หนาๆอย่างนี้เลยมีโค้ด ตอกและชัดเจน เกะมาจากเลี่ยม ก็ห่อเช็ดชู่ไว้ ไม่มีมุมออกนะครับใครมีมุมออกก็ มาจัดไป เนี่ย พี่ท่านไหนดูเป็นแป๊บเดียวแค่นั้นนะครับ เนี่ย เท่าที่ผมส่องพิจารณาดูก็ ผ่านนะผมว่า อ่า นะครับปากกาลงยา ไอเหรียญทองทองทิพย์นะผมลองไปส่องแล้วตัวตัดอะไรเหมือนกันเลยนะครับไอเหรียญที่ผมว่าจะกี้ตะกี้ ตัวตัดอันเดียวกันเลยนะเหมือนกันเลยซึ่งเขาทำพิเศษขึ้นมาไอตัวนั้นอาจจะไม่ทันหลวงพ่อนะครับแต่ว่าแท้แท้อาจจะไม่ทันนะครับเป็นที่ระลึก นะ แต่พวกนี้ก็ หนามากครับเหรียญหนา หนาดีน้ำหนักใช้ได้เนี่ยโคตรตอกทุกตัว นะครับตำหนิพิมพ์ทรงผมเช็คแล้ว มีทุกอันมีเหมือนกันทุกอัน นะครับก็ สำหรับ อี พี นี้ก็ฝากไว้นะครับเท่านี้นะครับก็ สนใจรายการไหนนะครับก็ทักทาย อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อันนี้ผมมีอยู่แค่เหรียญเดียวดูก่อนจะปล่อยไม่ปล่อย มีอยู่แค่เหรียญเดียวจริงเพิ่งได้มาแค่เหรียญเดียว ไม่ทันเขา นะครับก็ยังไม่ได้ส่องเท่าไหร่ สวย หนาๆหนักๆ ไม่เคยมีกับเขา โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ